สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรือวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ผมจะมารีวิวนะครับเหรียญ1บาทปี 2525 นะครับซึ่งฝั่งหนึ่งเป็นวัดพระแก้วนั่นเองครับนะเป็นเหรียญ1บาทที่มีอายุราวๆกว่า40 ปีแล้วนะอีกเดี๋ยวปีหน้าน่าจะ40 ปีแล้วแหละซึ่งเหรียญนี้นะลูกค้าเสนอมาขายนะครับแล้วก็เขาขอนะครับนะ3เหรียญ20,000ได้ไหมอ่ะผมก็โอเคครับจัดไปเลยนะสำหรับ3เหรียญ20,000ถ้าอยู่ในสภาพนี้นะครับผมก็เลยบอกคุณเลยว่านะฮะก็พอซื้อได้ครับพอซื้อได้ครับซื้อมาขายได้ก็โอเคแล้วนะแต่ถ้าเกิดซื้อมาแล้วขายไม่ได้นะขายไม่ออกขายยากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะอ่ะก่อนที่นะเราจะไปดูกัน3เหรียญที่ผมซื้อมานะครับนะผมก็ต้องอธิบายให้ทุกท่านฟังก่อนเผื่อว่าหลายคนนะฮะที่จะนำมาขายให้ผมนะฮะก็จะได้ศึกษาข้อมูลหน่อยละกันนะครับนะเหรียญ1บาทปี 2525 นั้นนะครับนะทำออกมานะครับมี2บล็อกนะครับคุณสังเกตให้ดีนะครับถึงแม้ด้านก้อยนั้นจะเป็นวัดพระแก้วเหมือนกันนะครับรูปแบบทุกอย่างนะครับเหมือนกันทุกอย่างแต่สุดท้ายนะครับนะฮะด้านหัวก็จะแตกต่างกันนะฮะก็นะเรามาศึกษากันว่าแตกต่างกันยังไงนะฮะผมขออนุญาตอธิบายนะครับจากนะของที่ผมมีอยู่นะครับนะมีอยู่นะฮะ2เหรียญนี้ ถ้าไม่มีตัวเปรียบเทียบคนส่วนใหญ่นะครับแทบจะดูไม่ออกเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาจะสังเกตแต่ด้านก้อยเท่านั้นแล้วก็เสนอขายผมมานะฮะสำหรับเหรียญ ที่มี2บล็อกนั้นจะมีพระเศียรเล็กและพระเศียรปกติถึงแม้ด้านก้อยนั้นจะมีเหมือนกันคุณสังเกตไหมคุณมองอย่างนี้คุณมองออกนะว่าเป็นเหรียญมีความแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดเวลามีอยู่เหรียญเดียวอย่างเงี้ยคุณมองไม่ออกหรอกนะฮะก็จะถามผมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีดูเลยเผื่อว่าวันหนึ่งนะคุณมีเหรียญขึ้นมาแล้วนะอยากลองเอามาศึกษาดูว่าเป็นตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับสำหรับนะเหรียญนี้ราคารับถือซื้อนะฮะสภาพที่สวยๆนะแต่ก่อนเคยขึ้นไปถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวนะฮะปัจจุบันนะครับราคาซื้ออยู่ราวๆประมาณ 5-6 พันเท่านั้นเองนะครับสำหรับสภาพที่สวยสภาพที่ไม่สวยนะไม่สวยก็ราคานะเล่นกัน1,000นะถึง 2-3 พันนะประมาณนี้แหละนะฮะอ่ะผมจะเริ่มนะทำการเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ดูกันแบบนะชัดๆกันเลยนะ จุดแรกที่ผมจะสอนทุกท่านดูนะฮะ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อคือรุ่นที่เป็นพระเศียรเล็กพระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กนะฮะส่วนแบบนี้นะฮะราคายังไม่แรงนะครับวิธีสังเกตเบื้องต้นก็คือนะดูพระเนตรนะครับดูดวงตาตรงนี้เลยนะดวงตาตรงนี้ของในหลวงรัชกาลที่9ถ้าเห็นดวงตาอีกข้างหนึ่งชัดเจนแบบนี้ บอกเลยว่านะ ราคานั้นไม่แพงครับนะเป็นบล็อกหาง่ายนะเห็นไหมสังเกตที่ดวงตา นะฮะถ้าคุณแยกคุณดูที่ดวงตาแล้วคุณแยกไม่ออกทำยังไงก็แยกไม่ออกคือบางคนมองเข้าข้างตัวเองไม่มีทางแยกออกหรอกนะฮะเรามาดูจุดต่อมา จุดต่อมาที่ผมจะให้ทุกท่านสังเกตนะครับก็คือให้ดูตรงนี้ครับ ท้ายทอยนะฮะผมก็ไม่รู้ว่านะเอาเขาเรียกยังไงนะราชาศัพท์แต่ผมนะใช้ภาษาบ้านๆเลยท้ายทอยครับคุณเห็นไหมว่านะจะเห็นคอเสื้อสุดแค่นี้เองไม่ไปชนเส้นผมนะฮะในขณะที่อีกเหรียญหนึ่งนะฮะ คอเสื้อนี่คือชนเส้นผมเลยเห็นไหม นะฮะขอย้ำว่าแบบนี้ยังไม่มีราคานะฮะแบบนี้สิถึงจะมีราคามาดูชิ้นต่อมาครับ นะฮะมาดูไม่ใช่ชิ้นต่อมาดูจุดต่อมาดูจุดต่อมาให้คุณดูที่ดอเด็ก ผมจะสแกนเข้าไปอีกให้คุณที่นะฮะผมจะซูมเข้าไปนะให้คุณดูที่ดอเด็ก คุณเห็นดอเด็กไหมว่าดอเด็กจะมีพื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะเห็นไหม นี่คือหัวดอเด็ก นะฮะ เนี่ย เห็นไหมจะมีพื้นที่เยอะนะบ้างเขาก็เรียกว่านะดอเด็กหัวสั้นดอเด็กหัวสั้นก็คือหัวจะขึ้นมาแค่นี้กับอีกเหรียญหนึ่ง จะไม่เหลือพื้นที่เลย นะเขาก็จะเรียกว่าดอเด็กหัวยาวนะดอเด็กหัวยาวเห็นไหมครับ นะฮะแค่คุณดู3นะฮะคุณดู3จุดนี้ คุณดู3จุดนี้ผมเชื่อว่าคุณก็สามารถแยกออกแล้วนะครับนะสังเกตดูให้เอาแบบนี้มาดูครับนะอย่าไปดูแบบนี้นะถ้าคุณ เอาเหรียญแบบนี้ขึ้นมานะเหรียญขึ้นมาแล้วไปเทียบกันหรืออะไรถ้าคุณมาฟิกอะไรเอาตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณดูเองก็ดูไม่ออกหรอกนะคุณต้องดูตรงนี้ คุณต้องดูแบบนี้ครับมาดูนะครับว่า3เหรียญ ที่เขาส่งมาขายผมนั้นนะเป็น เหรียญตรงตามตำราที่ผมประกาศรับซื้อหรือเปล่านะผมบอกเลยบางคนนี่คือแม่งไม่ดูคลิปนะไม่ดูคลิปนะมึงเห็นแค่เนี้ยเห็นแค่เนี้ยแหละนะเสนอมาแล้วนะบอกแล้วเราชอบมาเถียงนะผมดูคลิปมาเรียบร้อยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วสุดท้ายก็คือด่าเราก็สุดท้ายอธิบายแทบตายผมก็ได้แค่คำขอโทษแค่นั้นแหละนะผมไม่ได้ดูคลิปครับนะแค่เนี้ย ขอโทษครับแค่นี้แหละนะผมบางทีผมก็เลยขี้เกียจไปตอบคอมเมนต์เท่าไหร่นะมาดูเหรียญแรกเหรียญนี้ เห็นไหมผิวนี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับนะอีกฝั่งหนึ่ง นี่เห็นไหมฮะตรงตามตำราไหมฮะ ไม่เห็นดวงตานะเนี่ยคอเสื้อนะคอเสื้อไม่ถึงผมละดอเด็กหัวสั้นเหรียญแรกผ่านไปนะฮะเหรียญต่อมา เหรียญต่อมา ไม่เห็นดวงตามีรอยนิ้วมือหน่อยไม่เห็นดวงตานะครับคอเสื้อไม่ถึงเส้นผมดอเด็กหัวสั้น แล้วก็ อีกเหรียญหนึ่ง ไม่เห็นดวงตานะฮะดอเด็กหัวสั้นแล้วก็ คอเสื้อนะฮะไม่ถึงเส้นผม เห็นไหม ถ้าคุณศึกษาผมเนี่ยนะคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณศึกษาข้อมูลจากผมนะคุณไม่ต้องไปขายตกควายเลยเพราะอะไรเพราะว่าเหรียญเนี่ยนะส่วนใหญ่ถ้าร้านรับซื้อทั่วไปเขารับซื้อเท่าไหร่เขารับซื้อไม่เกิน10 บาทหรอกแต่ถ้าคุณศึกษาผมเนี่ยคุณได้ราคาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะดีมากครับนะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยนะครับนะอยู่ในวงการนี้จริงๆครับมีหน้าร้านได้รับนะฮะอนุญาตในการเปิดร้านถูกต้องด้วยนะครับนะฮะราคาอะไรทุกอย่างนี่สามารถตกลงกันได้อย่าง3เหรียญเนี่ยเขาขอ 20,000 20,000 ก็ 20,000 เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะสามารถขายมีกำไรผมก็เอาแล้วนะครับก็ซึ่งคุณสามารถติดต่อเข้ามาได้ ตามทางนี้เลยครับติดต่อเราช่องทางนี้เลยนะ Facebook นะ Facebook ของเรานะครับ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับโทรศัพท์ของเรา 054067303 Line @ปาหนัน888นะครับเรามีแอดมินนะหลายชีวิตเลยนะคอยนะดูแลทุกท่านอยู่นะครับอย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วย @ปาหนัน888อะไรที่เราอ่านแล้ว อย่างบางคนเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยนะถามเหรียญอะไรอย่างนี้เข้ามาเนี่ยอย่างเราก็ให้ข้อมูลศึกษาดีมากนะแล้วคุณก็ส่งแบบปกติมาเนี่ยคุณส่งแบบนี้มาส่งแบบนี้มา ส่งแบบนี้มานะบางทีเราอ่านแล้วก็ไม่ตอบแสดงว่าคือคุณคุยไม่รู้เรื่อง พอคุยไม่รู้เรื่อง เราก็ไม่อยากจะคุยแล้วเพราะว่าหลายครั้งนะเวลาเราบอกว่าไม่รับครับเนี่ยเขาก็จะด่าเข้ามาว่าไม่รับได้ไงก็ประกาศอยู่ว่ารับซื้อเนี่ยก็ผมก็ให้ศึกษาอะไรข้อมูลอะไรขนาดนี้แล้วนะครับก็ฝากด้วยละกันครับบางทีผมสงสารแอดมินเหมือนกันนะฮะสงสารคนรับโทรศัพท์ด้วยนะเพราะอะไรนะบางทีแบบว่าเขาก็คุยธรรมดาเนี่ยบางคนโทรมาพร้อมที่จะทะเลาะอยู่แล้วอ่ะนะแอดมินเราก็สวัสดีค่ะคุยดีอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่คนมันฟังฮะพอคนมันฟังทำไมต้อง ตะคอกใส่ด้วยอะไรเนี่ยคือไม่ผมฟังดูเขาไม่ได้ตะคอกนะฮะแอดมินของเรานะฮะคุยปกติอะแต่บางคนมาเพื่อพร้อมทะเลาะอยู่แล้วนะครับฟังอะไรมันก็ไม่สวยหรูหรอกนะฮะขอบอกเลยว่านะครับนะฮะผมรับซื้อจริงๆนะฮะร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับถ้าคุณติดต่อมานะขอเป็นช่วงเวลางานด้วยนะครับผม